มันต้องลงมาถ่ายแบบได้บรรยากาศติมๆน้ำมึงเถอะ
อันนี้ผมอยู่ในเพจชาวนาอาลัยนะครับ อันนี้วิธีการเอาเข้าขึ้นเนาะ อันนั้นเป็น ทีมงานของพ่อผู้ซอยกับ คุณแม่ผู้ซอยอันนี้ลูกชายเรา จนได้ดึงตัวว่าที่อบต.สมัยนี้มาซอย โอ้เราก็เฮ็ดคักเฮ็ดแน่เนาะ
เอาเฮ็ดจังได เกิดมาเป็นชาวนาแล้วอ่ะ
3 คะแนนหนึ่งเด้อครับอันลุงครับ3 คะแนนหนึ่งเด้อครับอันที่เฮ็ดนั่นน่ะ
เสียคะแนนเดี๋ยวก็ต้องมา
โอ้ยโอ้ยมาเสียดายแท้เนาะ มันอันโอ้ยผมเกิดมาก็บ่เคยเห็นระบบนี้ดอกครับคำว่าน้ำท่วมผมก็บ่ได้ว่าเนาะ โอ้ อันนี้วิธีการเอาขึ้นมันครับ ว่าที่พ่ออบต.ครับ
ครับครับครับเวลาเฮาขึ้นเฮาต้องมีความชำนาญ
โอ้
คันเฮาบ่มีความชำนาญเนี่ยมันสิดึงดัง
โอ้เรื่องดังนี่คือลงไปเฮาต้องเริ่มใหม่หมด
เริ่มใหม่เลย
โอ้
มันต้องมีความตั้งใจอันเนี้ยเพราะว่าเฮากว่าสิมาเป็นเม็ดได้เนี่ย
เรา โอ้
เฮ็ดยากทำใด
ครับ
พอมาเป็นเม็ดแล้วปู่ย่าตายายเฮาสอนมาเฮาต้องเฮ็ดให้ดี
ครับครับ เราอัน
เพราะว่าคุณเขาคุณน้ำ
ครับครับ กรณีนี้นี่อันบ่ตอนเฮาสิเอาเม็ดออกจากกันนี่เฮ็ดจังไดนะครับเนี่ย
ตอนไม่เอาจากกันจ้ะ
ครับ
เฮาตากไว้พูดฮอดพูดน่ะสงกรานต์พูดละ
เอาไก่มาลงเลยบ่ครับ
เอาไก่มาลงเลย
ฮะ
<laughs> บ่เขาว่าตากไว้จังซี่แล้วเขาก็ เอื้อนพี่เอื้อนน้องมาฟาดซอยกันจัก
ครับ
เวลาเช้าหนึ่ง
โอ
ก็เส้ร็จละมันเป็นวิถีชาวบ้านเฮา
ผมว่าเฮาไปปลุกรถหกล้อมันย่ำไปย่ำมาก็สิบ่แล้วบ่ครับ
บ่อันนั้นบ่อันนั้นบ่มัก
โอ้เพิ่นต้องได้มีอัน มีการฟาดไม้สะเนาะอิหยังพุ่นบ่ครับแม่นบ่
ใช่ใช่แล้วถึงขั้นตอนนั้นก็จะ มาเฮ็ดลง YouTube ให้เบิ่งอีกอยู่
ครับครับครับ
พอมีการต้มไก่ต้มอหย่างส่วนกินอยู่
ครับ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 อันนี้คือเฮาเอาแค่บิ่งเดียวเนาะบิ่งเดียวที่มีปัญหาเนาะ
เอาแค่นี้ละเอาแค่นี้ละ
ครับครับครับ
เอาหลายบ่ได้ดอก
เอาหลายนี่คือบ่มีไผมาแล้วเนาะ อันเป็นเฮาสิสิตนเพิ่นหรือว่าจังใดเนี่ย โอ้ยเฮ็ดบาปเฮ็ดกรรมว่าที่ผมซะเนาะ ก็ว่าปูนเจ็บๆก็ลากไปพุ่นล่ะ
โอ้น่ะเห็นว่าได้
โอ้ ไอตอนน้ำท่วมคือบ่เห็นไปซอยจังซี่นะครับ
ตอนน้ำท่วมมันมีถุงยางชีพอยู่
อัน บ้านหินตั้งนะครับบ้านหินตั้งนะ
ตอนนั้นก็ไปตอนนั้นใช้เรือลำใหญ่กว่านี้
โอ้แต่ว่าข้ามฟากไปบ่ฮอด
ครับป้าไปบ่ฮอด
โอ้
ตอนนั้นเบิดมาละครับ
<laughs> บ่แม่นถอนอยู่บ้านบ่ตอนนั้นนะครับ
แอดมินเปลี่ยนแอดมินเปลี่ยน แอดมินเปลี่ยนไม่ได้ถ้าปัดอย่างเลยถือแต่กล่องนะ
อันนี้วิธีการเอาขึ้นนะครับอันนี้เป็นลูกพ่อผู้ซอย
ครับผมอันนี้เอาไว้กินนะครับอันที่เหลือนั่นเอาไว้ส่งดูไบนะครับนะ
อ๋ออันนี้เป็นการส่งดูไบเนาะ
ส่งฝรั่งเศสส่งดูไบ
ครับครับครับ
ส่งแอฟริกา โอ้ยหลายประเทศเขาห้องมันราคาดีแพงกว่าน้ำมันเด้จะมาว่าเนี่ยยังแพงกว่าเขาห้องอยู่
อ๋อ
ได้แค่เอาขึ้นนี่ละ
อันนี้ลูกชายพ่อผู้ซอยที่จริงเพิ่นส่งไปฮอดปริญญาแล้วล่ะครับแต่หาบังจบบ่ได้ก็เลยได้มาเฮ็ดส่ำนี้ ไปบ่ฮอดเด้อครับอันเพราะว่าส่งแล้วใกล้สิได้ แง่งแล้วล่ะแต่ว่าบ่ได้ได้เสียมมาก่อน
บ้าดิเจ้าอ่ะ คอยไปเฮ็ดใบขับขี่เรือดำน้ำ เขาบ่อนุมัติให้
โอ้
เรือเครื่องบก
อันนี้คือมันน้ำบ่ได้ท่วมหรอกครับแต่มันเป็นหน้าที่ว่าเป็นหน้าหนองเนาะหน้าที่มันลุ่มกว่าหมู่ เฮาเวลาเฮ็ดมันก็ต้องเฮ็ดก่อนหมู่ แต่เวลาเอาก็ลำบากกว่าหมู่เวลาเฮ็ดก็ลำบากกว่าหมู่ ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่แม่นว่าได้กินดอกครับถ้าบ่เฮ็ดก็สิบ่มีขายความหมายน่ะ ก็เลยได้เฮ็ด อันกินนั่น แหลมนี่เพิ่นก็พอดอกว่าน้อยเดียวนึง อันนี้คือว่าหวังขายคักๆแล้วนะ อันนี้พ่อผู้ซอยเพิ่นอันนั้นลงไปอยู่น้ำมันก็เลยเหลืออยู่ครึ่งเดียว ซ้ำนี่คาดการณ์ว่าประมาณ4 โมงแลงแล้วบ่ครับพ่อผู้ซอย
บ่ได้นะครับ
ต้องแล้วนะเดี๋ยวผมต้องได้ไปรับเมียผมแล้ว ผมอยู่มาถ่ายคลิปต่อกันบ่แล้ว เมียนั่นรถ เพิ่นเสียอยู่บ้านเหมิดแอครับ
รถบักเก่งน่ะ
เอารถเพิ่นไปประชุมกันครับมื้อนี้ อันนี้คือสภาพนะครับเนาะ ก็ลำบากแหน่จักหน่อย แต่ว่าคนเฮ็ดงานมีอยู่ประมาณ5คนนี่แหละครับนอกนั้นยืนเบิ่งเบิด อันนี้เป็นการเอาเวลาเอาขึ้นจากอันนี้เนาะ จากน้ำก็ใส่กระบะปูนแล้วก็คล้องคอมันก็อาจสิเป็นคือสมัยก่อนแหน่แต่ผมก็บ่อยากเว้าตรงๆเนาะ
ไว้ละ ไว้ละ
แต่ว่าอันนี้ลักษณะอันใส่จังซี่นี่คือจังมักโลภไปหน่อยนึงบ่ครับเนี่ยเราต้องมาลุ้นกันว่าตอนขึ้นมันสิเป็นจังไดเนาะ
เก็บเสียมันดำลงกันนะ
เรามาลุ้นว่าสิเหลือครึ่งนึงหรือว่าสิบ่ยังแล้วเรามาลุ้นกันทีหลัง
โอ้กระซัมโปะเลย
มาลุ้นกันว่าสิดำบ่ดำครับ เดี๋ยวให้เบิ่งกันคักๆเลย กำลังพยายาม แต่ว่าไอ้คนดึงขึ้นก็คือสิเมื่อยอยู่แล้ว ผมหากเป็นตากล้องเนาะ ก็บ่ได้ซอยได้ ลงไปแล้วครับ หยุมหนึ่ง กำลังพยายามบืน สู้ลูกสู้ เอา สู้ลูก เอา เอา ก็บอกแล้วตั๊ว แม่ส่งไปแล้วเด้ ไปสูงๆแล้วเด้ บ่ไป คือบ่ไป เป็นหยังคือบ่ไปครับ
เล่นหน้าละตอก 40 หลายโพด
เพิ่นว่าให้ไปรับข้าราชการ เป็นหยังคือมาเฮ็ดจั่งซี้ เป็นหยังคือมาเฮ็ดจั่งซี้ เพิ่นถาม เพิ่นถาม เพิ่นฝากมาถาม
บัก 40 มันเฮ็ดก้อย บ่ไหวแล้ว เจิงมาเด้อ
เอาเจิง เจิง มันคากล้องเนี่ย เจิงดึงบ่ได้เด้เนี่ย ก็ดึงกล้องเสียไว้ไส อันนี้เป็นการเบิกตัวซอยนะครับ อันนี้มือสำรอง มือสำรอง นี่หน่วยก้านดีครับ หน่วยก้านดี บัดนี้มันเป็นการที่ต้องใช้ความระมัดระวังทั้งคู่ ลากขึ้นไป โอ้ย ผมเริ่มบ่อันห่วงเขาแล้วล่ะ ผมห่วงกระบะปูนผมแล้วล่ะ ว่าสิไปฮอดบ้านสิบ่บางกว่าเก่าบ่เนาะ
กูต่อพี่อะ
ยกกระติกน้ำมานำ เรื่องยกกระติกน้ำ
อันนี้คือเอาขึ้นมาแล้วก็ต้องเอาได้มาตากจั่งซี้เนาะ
ต้องมีอันนี้นะครับเด้อ ต้องบ่มีอันนี้มันบ่ขึ้นเด้
เอา เราตากล้องคือ
อันนี้คือวิถีชาวบ้านเขาต้องเซ็ง
โอ้
เซ็งพ่อเฒ่าเจ้าที่เจ้านา
โอ้ มันต้องมีตัวนี้เนาะ อันนี้ว่าที่ อบต. นะครับ เพิ่น
เซ็งเจ้าที่เจ้านา คันบ่เซ็งเนี่ย เรือดำน้ำเขาจะมีปัญหาทันที
มันคือแรงผลักดัน
แต่ว่าอย่าอันเซ็งหลายเด้อครับ รู้สึกว่าพ่อ อบต. นี่สองขวดน้อยแล้วเด้เนี่ย
นะครับ มันคือแรงผลักดันนะครับเด้อ
โอ้ แรงผลักดัน
กระจ่างก็เฮ็ดบ่ได้นะครับเด้อ
มัน โอ้
กับอันนี้
อันใดครับ
เขาก็นอน
หมอนนะ
โอ้ ยังแม่นเอาว่าที่มาเฮ็ดคักมาเฮ็ดแน่เนาะ อันนี้เป็นมือขวาเนาะครับเนาะ ที่ว่ามาซอยในการเอาเขาขึ้นจากน้ำ
วายขาดบ่ได้เลยนะ
ขาดบ่ได้ นี่ก็สิประมาณนี้